สวัสดีครับ พบกับจุ๊บจัดให้อีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามาพบกับรถ เอ่อเรียกว่าเป็นรถลูกผสมนะฮะก็เป็น Cab Four นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Cab Four หนึ่งจุดเก้า เอส นะฮะแต่ว่าดูหน้าตาแล้วเฮ้ย นี่มัน Cab Four จริงเหรอฮะเพราะว่าอันนี้ก็คือ เป็นตัวที่แปลงหน้าใส่ตัวหน้าของ mu-X เข้าไปนะฮะคันนี้ทำที่ร้านกมลการยางของเราเหมือนเดิมนะครับ นะความสวยงาม เนียนของงานเนียนกริบนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะมีการโหลดจัดทรงแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ ตัวนี้ได้ล้อเป็นงานของของน้ากมลเลยนะฮะเป็นโปรเจกต์ M นะฮะ เค เอ็ม หก อาร์ นะฮะ นี่นะครับ ทรงซิ่งเลยนะครับ หน้าหลัง หลังจะล้นออกนิดนึงนะครับ ตามฉบับฉบับรถซิ่งคันนี้ liner ไม่ติดนะฮะ ฟิล์มใส นะครับ ทำโดยกมลการยางนะครับผม มาดูความสวยงามรอบคันครับ นี่ ภายในตัวนี้ยังเดิมๆอยู่นะครับ เดี๋ยวลูกค้าแต่งต่อแต่ว่าข้างนอกเนี่ย ใส่เป็น ตัว หน้ามิวแล้วเนี่ยก็คือสวยอยู่แล้วนะครับ นี่อันนี้ก็จอดรอเดี๋ยวเอาไปล้างอีกทีนึงฮะเดี๋ยวลูกค้ามารับ แต่ใครที่สนใจนะอยากได้กระบะ ที่อ่าแปลกๆแบบนี้ฮะใส่หน้า mu-X นะฮะดูหรูไปดูหรูแล้วก็ดูแพงขึ้นนะฮะยังไงติดต่อจุ๊บจัดให้ฮะตอนนี้เราทำโปรโมชั่นหลากหลายนะยังไงอ่า ติดต่อกันเข้ามาฮะมีงบดาวเท่าไหร่อยากแต่งแบบไหนนะฮะเดี๋ยวจุ๊บจัดให้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ